ค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแม้งพาท่านผู้ชมมาดูปลาในกระชังนะคะ อายุได้2 เดือนเศษๆค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ป้าแม้งยังไม่ได้ให้อาหารเขานะคะ ดู <laughs> รออาหารกันอยู่ค่ะ ป้าแม้งทำคลิปอัปเดต อายุปลาแล้วก็ขนาดของปลาค่ะท่านผู้ชมก็เป็นปลานิลนะคะ ที่นำมาเลี้ยงค่ะ อายุก็2 เดือนกว่าค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าแม้งก็จะให้อาหารเขาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รอ <laughs> มา ว่ายแหวกว่ายในกระชังนะคะ มารอนะคะ มารออาหารค่ะ เห็นไหมคะ2 เดือนกว่าค่ะ ก็ เริ่มจะ โตแล้วเนาะ เห็นไหมคะ <laughs> ดีใจค่ะ เกษตรกรอย่างป้าแม้งนะ มือใหม่ค่ะ มือป่าใหม่ทำกระชังปลา เลี้ยงปลาในกระชังครั้งแรกนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะป้าแม้งก็ ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่า3 เดือน 4 เดือนเราจะจับได้หรือเปล่า แยกไซส์ออก คัดออกได้หรือไม่นะคะ คอยลุ้นกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ